เคยเดียวดายเคยอ้างว้างเดินลำพังจนท้อใจ ผ่านมาได้ก็เพียงเพราะเธอมีเธออยู่ในอ้อมแขนก็อุ่นใจไม่ว่าร้ายดีเธอเคียงข้างฉันเสมอ เธอมาปิดคำว่าเหงาเธอมาเปิดคำว่าเรา ชีวิตฉันเหมือนได้เริ่มใหม่เธอได้เปลี่ยนในท้องฟ้าที่มืดมนค่อยๆสดใส เกินกว่าคำว่าโชคดีชีวิตนี้ได้พบเธอ ได้ถูกรักและได้รักเธอ ได้รู้สึกว่าหัวใจที่เขาให้กัน มันเป็นอย่างนี้เองและชีวิตก็เปลี่ยนไป ไม่ได้ทำเพียงเพื่อตัวเองตั้งแต่วินาทีนั้นมา ทุกทุกอย่างที่ฉันทำฉันทำเพื่อเธอ No แล้วชีวิตที่เปลี่ยนไป มันยิ่งทำให้ฉันรักเธอตั้งแต่วินาทีนี้ไป ฉันขอมีลมหายใจเพื่อเธอเท่านั้น เพราะ รักแท้แปลว่าเธอ แปลว่าเธอ แปลว่าเธอ ระวัง ระวังจะเหงา ว่า อ้อว่า ยิ้มได้ทุกครั้งที่เธอแกล้งแย่แกล้งหยอกแม้รู้ว่าเธอแค่ปลอบฉันที่เสียใจ เขาทิ้งไปแล้วเธอก็บอก เธอเริ่มใหม่สุขใจสุขใจฉันเริ่มจะอยากเริ่มใหม่แล้วเสร็จน่า รักเกิน แน่แถมแสนดี ก็ยิ่งเจอบ่อยๆยิ่งดูเข้าที่อย่างนี้ว้าว no ว้าวว้าวเรามันคุณเหงาเขามาถูกใจเขาให้ทำ ไง คนมันกำลังเศร้าจะเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเศร้ากันมาปะจะหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ว่าเราวังคุณกำลังเหงาเพราะว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าจะเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเศร้ากันมาปะจะหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ Yeah.
สวัสดีครับ โอ้ย โอ้โห และช่วงที่สามสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย และขอต้อนรับคุณบี้สุกฤษฎิ์ คุณผู้ชมครับผ่านมากี่ครั้งกี่ครั้งคุณบี้มารายการของเรามันก็คือพิธีกรเราอยู่ไม่ได้อะ
ไม่ได้
เราอยู่ไม่ได้เรามันต้องจะเฮ้ย
ทำไมครับ
ต้องมีขย่มเขย่าบ้างอะไรบ้าง
อะไรเนี่ย
ซิงเกิลล่าสุดนะครับเรียกว่ารายการเราเป็นรายการแรกเลยนะที่ได้ยินนะฮะ
ครับ ครับผม ครับ
รักแท้แปลว่าเธอ
รักแท้แปลว่าเธอครับ
ก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมครับถ้าเคยได้ฟังซิงเกิลของคุณบี้นะฮะโด่งดังมากเลยทีเดียวนะฮะกับระวังคนกำลังเหงา
ค่ะ
ครับ
อืม
เป็นยังไงครับให้คุณบี้เล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ ก็คือปกติผมจะทำเพลงเต้นแบบป๊อป
อ่าฮะ
ครับ
ป๊อปแดนซ์บ้าง
ครับ
อ่าฮะ
บางครั้งอาจจะไปแตะแต่ที่ป๊อปร็อกแต่
ค่ะ
ครับ
แนวนี้จะเป็น soul funk คือเน้นไปที่เครื่องเป่าแล้วก็กีตาร์สดมากขึ้น
อ่าฮะ ค่ะ
อ๋อ
นี่คือเพลงเร็วนะครับเรากำลังเหงาแล้วก็
ครับ
อือฮึ
ส่วนเพลงช้าเนี่ยรักแท้แปลว่าเธอจะเป็นฟังสบายๆอะคูสติกก็ต้อนรับวาเลนไทน์
ครับครับ ซึ่งอาทิตย์หน้า
นะครับ
ซิงเกิลนี้จะมีการปล่อยให้คุณผู้ชมได้ได้ฟังกันแน่นอน
ใช่อันนี้
พูดถึงอาทิตย์
นะ
on air ก่อนซิงเกิลปล่อยที่วิทยุอีก
สิ
โอ้โหนี่ฮะได้รับเกียรติจากคุณบี้นะ
นี่
อยากจะถามก่อนว่าซิงเกิลทั้งสองซิงเกิลเนี่ย
ครับ ครับ
คุณบี้ได้มีมีร่วมไป
ครับ
อ่าอ่า
produce ด้วยไหมครับเป็นไงบ้างครับ
อ่าฮะ คือสองซิงเกิลนี้ถือว่าร่วมทำอย่างหนักเลย
ครับ
ตั้งตั้งแต่
อืม
ครับ
มาจนถึงซิงเกิลเสร็จแล้วตั้งแต่เริ่มคิดเอ่อคอนเซ็ปต์ว่าระวังต่างๆคือระวังผมชอบคำนี้เพราะมันดูรุนแรงดีระวังแต่ว่ากลัวจะเป็นหนักไปก็คนกำลังเหงา
ครับ ครับ อ๋อ
อ่าฮะแล้ว
น่ารักนะ
ใช่
เฮ้ย
ระวัง
ระวังเดี๋ยวจะโดนจีบนะ
อ่ะ
นะฮะ ใช่
อ่ะฝากซิงเกิลนี้เลยครับคุณบี้ครับ
ฝากซิงเกิลนะครับรักแท้แปลว่าเธอแล้วก็ระวังคนกำลังเหงาด้วยนะครับผมก็ปีใหม่ปีนี้ต้อนรับวาเลนไทน์นะครับใครที่มีความรักความเหงาแล้วก็สองคนนี้ผมว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับฝากด้วยนะจ๊ะ
ครับผม ครับผม ครับ แหม ติดตามผู้ชายคนนี้ได้นะครับกำลังจะโกอินเตอร์แล้วเหมือนกันนะฮะจะมี
ค่ะ
musical
อืม
ให้เล่นที่
ครับผม
นิวยอร์กด้วย
ครับผม
อ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงครับเป็นยังไงครับ
ก็คือเป็นเป็นเรื่องข้างหลังภาพครับที่เคยเล่นไว้ที่ที่เมืองไทยเมื่อประมาณสักห้าปีที่แล้วกับคุณ
ค่ะ
อ๋อผมไปดูผมไปดูนะฮะ
แพท เอาไปไปทำเป็นภาษาอังกฤษชื่อว่า Behind the Painting
ค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็คือ process ก็ไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ผมก็ต้องไปไปกลับกลับที่นิวยอร์กไปซ้อมแล้วกลับมาไปซ้อมแล้วกลับมาก็ต้องค่อยๆผ่านขั้นตอนไปเรื่อย
อืม
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้คุณบี้ด้วยต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
สุดยอดมาก
ค่ะ
คนแรกนะฮะหวังว่าคงจะได้มีโอกาสไปเล่นบรอดเวย์จริงๆนะฮะและแน่นอนผมคนหนึ่งนะฮะแล้วก็พี่ๆทุกคนจะไปดูคุณบี้แน่นอน
ๆ ครับ ครับ
ค่ะ
ยินดีครับ
นะครับ
ครับ
พี่ครับ
สุดยอดครั
ผม
เอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บ และแน่นอนนะฮะนี่คือคุณบี้สุกฤษฎิ์นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาตัดสินกันแล้วว่าค่ำคืนนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทไปช่วงหน้ากลับมาพร้อมกันครับ
ผมอยากด้วยนะครับ